สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วหุ่นจักรกลสีเหลืองสามารถสร้างได้โดยตรงจากโลหะผสมที่หายาก หุ่นจักรกลสีขาวระดับล่างยังทำมาจากโลหะธรรมดา เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าหุ่นจักรกลสีเหลืองบางส่วนถูกสร้างมาจากโลหะธรรมดาเช่นกัน แน่นอนถังเหรินไม่เคยเห็นหุ่นจักรกลสีเหลืองของตัวเองที่ทำด้วยวิธีการระดับต่ำเช่นการหล่อ เกาะบางไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เพราะเขาจะใช้วัสดุดิบพันกัน ด้วยระดับการตีขึ้นรูปของเขาสิบวันหรือมากกว่านั้น ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาในการใช้โลหะผสมพันกัน ที่ต้องใช้เพื่อทำให้หุ่นจักรกลของเขาสำเร็จ เจ้าอยากซื้อเหล็กดวงดาวขนาดนี้เลยเหรอ เจ้าจะทำอะไรกับพวกเขาเย่เจิ้งหยูตกใจ เมื่อถังเหรินพูดกับเขา ถังเหรินหัวเราะคิกคัก มันไม่ใช่ธุระของเจ้า ข้าแค่ถามว่าเจ้ามีพวกมันไหม เย่เจิ้งหยูกลืนน้ำลาย เหล็กดวงดาวสิบตัน นี่ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ มันจะใช้เงินหลายสิบล้านเหรียญสหพันธ์ ถังเหรินตอบว่าข้าจะแลกเปลี่ยนโลหะผสมให้เจ้า เงินหยกที่เจ้าต้องการ ที่มีอัตราความเข้ากันได้สูงกว่าร้อยละแปดสิบห้า ข้าได้ให้เจ้าสี่ชิ้นแล้ว ตามการออกแบบของชุดเกราะ เจ้าสามารถทำให้เสร็จด้วยอีกเจ็ดชิ้น ข้าจะให้โลหะของข้ากับเจ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรให้ข้าสำหรับเงินหยกเจ็ดชิ้นที่เหลือ ข้าจะช่วยเจ้าทำเสร็จภายในสามเดือน ในการจ่ายเงิน ข้าต้องการแค่เหล็กดวงดาวสิบตันเท่านั้น ฟังดูเป็นยังไง รับข้อเสนอเย่เจิ้งหยูเห็นด้วยโดยไม่ลังเล วัสดุที่ถังโอเรนสร้างเงินหยกก็มาจากเขาเช่นกัน ด้วยการแลกเปลี่ยนเหล็กดวงดาวสิบตันนี้ เขายังขาดทุนในแง่ของมูลค่าเพียงอย่างเดียวแต่ทว่าเงินไม่สามารถซื้อเงินหยกจำนวนมากที่มีอัตราความเข้ากันได้ สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนได้ เย่เจิ้งหยูมีวงแหวนสี่วงในตอนนี้ และเห็นด้วยกับหยวนเอินเย่ฮุยว่าพวกเขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการทำชุดเกราะต่อสู้ให้สำเร็จ เขาอายุ สิบหก ปีแล้ว และอยู่ห่างจาก ยี่สิบ ปีเพียงไม่กี่ปี ใครจะไม่อยากสร้างเกราะต่อสู้ระดับคำเดียวให้เสร็จเร็วกว่านี้ มันจะง่ายกว่ามากในการทำชุดเกราะต่อสู้สมบูรณ์หลังจากมีวัสดุเพียงพอ มีโอกาสห้าครั้งในการหลอมเกราะต่อสู้ใหม่ด้วยอัตราความเข้ากันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเขาจะล้มเหลวครั้งหรือสองครั้งก็ตาม สิบตันมากเกินไปที่จะให้เจ้าในครั้งเดียว ข้าจะต้องให้เจ้าเป็นชุดๆ ข้าจะเตรียมพวกมันให้พร้อมภายในครึ่งเดือน เย่เจิ้งหยูกล่าว ไม่มีปัญหา ผู้นำ ช่วงนี้เจ้าทำอะไรอยู่ไม่เจอเจ้าบ่อยๆ ในที่สุดเซี่ยเซี่ยก็ได้พบกับถังเหรินซึ่งกลับไปที่หอพักเพื่อซื้อของบางอย่าง วันนี้ถังเหรินใช้เวลาน้อยมากในหอพัก ส่วนใหญ่พวกเขาสามารถเห็นได้เฉพาะในชั้นเรียนเท่านั้น ถังเหรินยิ้มอย่างลึกลับและพูดขึ้นว่า มันเป็นความลับ อีกไม่นานเจ้าก็จะรู้ เออใช่ ข้าอยากเตือนพวกเจ้าว่าเราควรจะเรียนรู้วิธีใช้งานหุ่นจักรกล ตั้งแต่สัปดาห์หน้า จะมีวิชาเลือกยาวสองชั่วโมงในหุ่นจักรกลทุกวันพุธตอนบ่ายโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนลงทะเบียนและตั้งใจเรียนรู้ให้ดี เซี่ยเซี่ยตกใจมาก เราเรียนรู้สิ่งนั้นเพื่ออะไร พวกเราคือวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ในอนาคต ซูริจือที่ยืนอยู่ด้านข้างพยักหน้าและตอบว่า เรายังคงต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานหุ่นจักรกล เพราะหุ่นจักรกลและชุดเกราะต่อสู้ไม่ได้แยกจากกัน เราสามารถเป็นเจ้าของได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน หัวใจของเซี่ยเซี่ยสั่นแต่เขายังคงส่ายหัว ข้าจะขอผ่าน ข้าคือวิญญาจารย์ประเภทว่องไว ข้าพึ่งพาความเร็วดังนั้นหุ่นจักรกลจึงไม่เหมาะกับข้าและข้าไม่มีแรงเหลือเฟือ ข้าคิดว่าข้าจะเน้นไปที่ทักษะการต่อสู้ของวิญญาจารย์ประเภทว่องไวเท่านั้น เทอมนี้เริ่มต้นเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว เขาไปที่สำนักถังทุกบ่ายเพื่อเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ของวิญญาจารย์ประเภทว่องไวจากเลี้ยงเสี่ยวหยูที่สาขาความเร็วเขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ก็เป็นธรรมชาติ ทำให้เขาเหนื่อยมากทุกวัน ซูรี่จือถอนหายใจ ข้าละอายใจตัวเองเมื่อเห็นพวกเขายุ่งกันมาก ข้าจะเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นจักรกลอย่างถูกต้องนอกจากนี้ หุ่นจักรกลสามารถบรรทุกคนได้สองคนดังนั้น ไม่เป็นไรถ้าเจ้าไม่รับมันเซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยยิ้ม อะไร เจ้าพร้อมจะพาข้าไปใช่ไหมพี่ชายที่แสนดี ซูรี่จือส่ายหัวและตอบว่าใครบอกว่าข้าจะพาเจ้าไป ข้าอยากอุ้มพี่ใหญ่ชิงหรานไป ข้าไม่คิดว่าเธอจะเรียนรู้การใช้หุ่นจักรกลด้วย ผู้หญิงมาก่อนเพื่อนเสมอ เซี่ยเซี่ยบน ซูรี่จือยิ้มอย่างโง่เขลา ข้าไม่ใช่คนที่ชอบกวาดพื้นให้คนอื่น ทำความสะอาดหน้าต่างหรือตักน้ำหรืออะไรก็ได้ คนอ้วนอย่างข้าค่อนข้างขี้เกียจ ข้าไม่ใช่คนเจ้าชู้เหมือนใครบางคน เจ้าอ้วน เจ้ามีความต้องการที่จะตายงั้นเหรอเซี่ยเซี่ยโบกมือ ถังเหรินยิ้ม อย่ารังแกซูรี่จือ เขาพูดไม่ผิด ว่าแต่ระหว่างเจ้ากับหยวนเอินเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้เซี่ยเซี่ยก็ดูเหมือนเป็นบอลลูนที่เกี่ยว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอยังคงปฏิบัติกับข้าอย่างไม่เต็มใจ เจ้าคิดว่ามันง่ายสำหรับข้าไหมที่จะทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ถังเหรินตบไหล่ของเขาพูดขึ้นว่าอดทน เจ้าอาจได้รับรางวัลสำหรับความพยายามของเจ้า เซียเซียกำหมัดของเขา นั่นยังไม่พอ เธอกระตือรือร้นที่จะทำดีในทุกสิ่ง ถ้าข้าไม่สามารถเอาชนะเธอในพลังต่อสู้ได้ ข้าก็พร้อม นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจะทุ่มสุดตัว เพื่อจะได้ดีกว่าเธอในอนาคตอันใกล้นี้ ถังเหรินหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องทำงานหนักมาก ในแง่ของฐานการฝึกฝน ความแตกต่างระหว่างเซี่ยเซี่ยและหยวนเอินเย่หุย ไม่ใช่ช่องว่างเล็กๆ มันคือหุบเขา ตารางงานของถังเหรินแน่นเกินไปในขณะนี้ เขามีเรียนในตอนเช้า และเขามีแผนสามชั่วโมงในการตีเหล็กดวงดาวในตอนบ่าย เขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยการปรับแต่งพันกัน หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว เขาไปที่ที่สถานฝึกฝนพิเศษเสมอ ฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา เพื่อจะทำอย่างนั้นทั้งคืน และฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงในตอนเช้า ทำซ้ำกิจวัตรนี้ทุกวัน ด้วยเหตุผลนี้เองที่เซี่ยเซี่ยและคนอื่นๆ เห็นเขาน้อยลง แต่ทว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ยุ่ง ทุกคนยุ่ง และทำงานหนักเพื่อเรียนรู้ความรู้ทุกประเภท สามชั้นแรกของโรงเรียนซือไดเคอร์ เป็นสามชั้นที่มีแรงจูงใจสูงสุดเสมอ อะไรนะ ข้าต้องจ่ายเพิ่มหรือไม่ ทำไม ถังเหรินมองไปที่ฉางหยาง อย่างช่วยไม่ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะขยี้ตา เมื่อเขาได้ยินว่าเขาต้องจ่ายเพิ่ม เขาก็อยากจะบอกเลิก น้องชาย เจ้าทำมากเกินไป เจ้าต้องการนำโลหะผสมพันธุ์กันมาทำหุ่นจักรกลสีเหลืองใช่หรือไม่ เจ้าคิดว่าการผลิตด้วยโลหะผสมพันธุ์กันนั้น ง่ายพอๆกับการใช้โลหะผสมหายากธรรมดาธรรมดาหรือไม่ ถ้าเราไม่ขออะไรไปมากกว่านี้ สมาคมก็จะล้มละลาย โครงกระดูกภายนอกยังคงสามารถจัดการได้ แต่ปัญหาอยู่ที่แกนกลาง เจ้ากำลังสร้างมันด้วยโลหะผสมพันธุ์กันคุณภาพสูง และเหล็กเหล่านี้ต้องถูกจารึกไว้ทีละนิด มันจะยากกว่าการใช้โลหะผสมธรรมดาอย่างน้อยห้าเท่า เราไม่ได้ขออะไรมากด้วยคะแนนภารกิจ สามแสน คะแนน ฉางหยางอธิบายอย่างจริงจัง เขารู้สึกงุนงง เมื่อเห็นถังโอเหรินนำเหล็กดวงดาวบริสุทธิ์พันกันมากับเขา เขาไม่ต้องการก่อหนาจริงๆ เหล็กดวงดาวเป็นหนึ่งในโลหะผสมที่หายากที่สุด และมีการปรับแต่งพันกันแน่นอนว่ามันเป็นวัสดุชั้นยอดสำหรับการผลิตหุ่นจักรกล แม้แต่หุ่นจักรกลสีม่วงก็ยังไม่ค่อยหรูหราขนาดนี้ แต่ทว่าถังโอเหรินต้องการใช้วัตถุที่หรูหราเช่นนี้สำหรับหุ่นจักรกลสีเหลืองฉางหยางพูดไม่ออก เหตุผลของถังโอเหรินนั้นเรียบง่าย แต่เป็นเพราะความทนทาน เหตุผลนี้เป็นที่ยอมรับแต่ฉางหยางถามถังโอเหรินว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกใช้หุ่นจักรกลสีม่วงแทน แต่ทว่าถังโอเหรินส่ายหัวเหมือนกองเม็ดนั่นเป็นเรื่องตลกเหรอค่าใช้จ่ายในการสร้างหุ่นจักรกลสีม่วงคือเก้าล้านคะแนนภารกิจแม้ว่าเขาจะจัดหาวัสดุเองแต่เขาก็คิดว่าราคาจะไม่ต่ำกว่าสี่ล้านแต่ทว่าอันดับแรกเขาต้องมีคะแนนภารกิจมากมายนอกจากนี้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะนำหุ่นจักรกลนี้เข้าสู่การต่อสู้เขาต้องการเพียงเพื่อการฝึกฝนและเพื่อใช้ในการขนส่งเท่านั้นเขาไม่ต้องการหุ่นจักรกลสีม่วงหากในอนาคตเขารวยขึ้นเขาจะเปลี่ยนไปใช้หุ่นจักรกลสีดำทันทีหุ่นจักรกลสีเหลืองก็เพียงพอแล้วและเหมาะสมที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้หลังจากการต่อรองอย่างต่อเนื่องในที่สุดถังโอเหรนก็จ่าย สองแสนแปดหมื่น คะแนนภารกิจด้วยความเจ็บปวดเฉพาะตอนนั้นเองที่หุ่นจักรกลที่สร้างขึ้นเองของเขาถือว่าสมบูรณ์แล้วเขาจะสามารถนำหุ่นจักรกลนี้กลับมาได้ภายในเวลาสองเดือน ในทางกลับกันการเรียนปฏิบัติการหุ่นจักรกลของสถาบันการศึกษาก็เริ่มต้นขึ้นในเวลานี้เช่นกัน ข้าจะไปสมัครเรียนตอนบ่ายซูเซียวหยานยกมือขึ้นโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเธอแสดงความปรารถนาที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนหุ่นจักรกลในช่วงบ่ายและสนใจการเรียนอย่างแท้จริงโดยพิจารณาจากแววตาของเธอด้วยเหตุนี้ตอนนี้มีสามคนจากกลุ่มเล็กๆของถังโอเหลินที่เลือกเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานหุ่นจักรกล รวมถึงถังโอเหลินซูเซียวหยานและซูรี่จือ กูเย่เย่ชิงหรานและเซี่ยเซี่ยไม่ได้ลงทะเบียน กูเย่ยังคงยุ่งเหมือนเดิมเธอใช้เวลาทุกบ่ายเพื่อไปศึกษาที่หอจิตวิญญาณตอนที่เธอว่างเมื่อถึงเวลาที่เธอกลับมาทานอาหารเย็นเธอมักจะนำของอร่อยๆหลายอย่างติดตัวมาด้วย เซี่ยเซี่ยและคนอื่นๆเห็นอาหารเช่นกันแต่ทว่าพวกเขาไม่เคยชิมอาหารนั้นกูเย่ไม่เคยพูดอะไรเมื่อเธอกลับมาพร้อมกับอาหารเธอจะส่งอาหารให้ถังโอเหรนโดยตรงเท่านั้นมีหลายครั้งที่ถังโอเหรนวางแผนที่จะแบ่งปันอาหารกับเซี่ยเซี่ยและซูลี่จือแต่เขาได้พบกับกูเย่ที่จ้องมองอย่างดุร้ายแสงจ้าของเธอจะทำให้ซูลี่จือและเซี่ยเซี่ยวิ่งหนีนับตั้งแต่เหตุการณ์นั้นอาหารที่กูเย่นำมานั้นมีไว้สำหรับถังโอเหรนเท่านั้นเจ้ากำลังเรียนรู้วิธีใช้งานหุ่นจักรกลอยู่ใช่ไหมกูเย่ถามถังโอเหรนด้วยท่าทางงงงวยใช่ข้าอยากลองดูวิญญาจารย์เกาะต่อสู้และวิญญาจารย์หุ่นจักรกล ไม่ใช่อาชีพที่ขัดแย้งกันทั้งสองสามารถรวมกันได้นอกจากนี้ยังเป็นชุดป้องกันพิเศษเพื่อให้มีความสามารถพิเศษอีกด้วย อย่าลืมว่าข้ายังต้องการเกณฑ์ทหารในอนาคตอีกด้วย ทหารจะลำดับความสำคัญของหุ่นจักรกล ข้าจะสร้างตัวตนในกองทัพได้อย่างไรถ้าข้าไม่รู้วิธีควบคุมหุ่นจักรกลเลย เข้าใจแล้วข้าแค่กลัวว่าเจ้าจะเสียเวลาเปล่า กูเย่พูดด้วยความไม่เต็มใจเล็กน้อย ถังเหรินหัวเราะนั่นจะไม่เกิดขึ้นข้าใฝ่ฝันที่จะเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลมาตั้งแต่เด็กข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้เลยเมื่อตอนที่ข้ายังเด็กข้าไม่เข้าใจแนวคิดของการเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ที่ที่ข้าเกิดที่ที่ข้าจากมาความฝันของเด็กผู้ชายทุกคนคือการสามารถบังคับหุ่นจักรกลและอยู่บนฟ้าได้ในอนาคต กูเย่หัวเราะเบาๆดีมากทำตามที่ปรารถนา เลิกเรียนได้แล้วเซินยี่ประกาศเลิกเรียนจากโต๊ะบรรยายเธอเป็นผู้นำโดยการเปิดประตูอาจารย์ก่อนจะออกเดินไป แต่ทว่าเธอหยุดเดินครู่หนึ่งหลังจากที่ประตูถูกเปิดเพราะมีคนยืนอยู่ข้างนอก ทักทายอาจารย์เซินเธอเป็นหญิงสาวผมสีเงินที่สง่างามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ที่เคารพเซินยี่ด้วยความเคารพ เซินยี่ถามด้วยความสงสัย นาเอ๋อเจ้ามาที่นี่ทำไม กำลังตามหาข้าอยู่งั้นเหรอ นาเอ๋อส่ายหัวด้วยรอยยิ้มขณะที่เธอยื่นมือออกและชี้เข้าไปข้างใน หัวใจของเซินยี่กระตุกและหันกลับมาเข้าไปในชั้นเรียนเธอคุ้นเคยกับนาเอ๋อเพราะเธอเป็นทายาทของปรมาจารย์สาราเทพสมุทร นาเอ๋อขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของร้านด้านใน และจะได้รับการฝึกฝนให้เข้าสู่สาราเทพสมุทรในอนาคต แม้แต่อัจฉริยะก็สามารถแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆได้ เธอสามารถถูกเลือกโดยปรมาจารย์สาราเทพสมุทรคนปัจจุบัน เพียงเท่านี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นอัจฉริยะของเธอแล้วเธอกำลังตามหาใครบางคนในชั้นปีที่หนึ่งงั้นเหรอเป็นไปได้ไหมว่ามีคนที่เธอรู้จักในชั้นเรียนนี้ เซินยี่ก้าวออกไปแต่ยังคงนิ่งเพราะเธอต้องการดูบุคคลที่สามารถรับการมาเยี่ยมจากนาเอ๋อซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเจ้าหญิงน้อยของร้านด้านใน ขณะที่เธอก้าวออกไป นักเรียนจากชั้นปีที่หนึ่งที่กำลังเตรียมออกจากชั้นเรียนก็ตระหนักว่านาเอ๋อยืนอยู่ที่ประตูพร้อมรอยยิ้มที่สวยงามบนใบหน้าของเธอ กับทุกคนที่เห็นเธอหยุดเดินโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะนักเรียนแต่ละคนจ้องมองมาที่เธอด้วยความงุนงงเธอสวยเกินไปยิ่งกว่านั้นเธอดูมีอายุเท่ากับคนอื่นๆ นาเอ๋อสวยงามมากเธอสวยมากเธอทำให้ทุกคนตาพร่าเธอกลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมทั้งหมดในพริบตาทันทีที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น ช่วงเวลาที่ทุกคนเห็นนาเอ๋อเป็นธรรมชาติเมื่อถังเหรินเห็นเธอเช่นกันมีความประหลาดใจในดวงตาของเขาขณะที่เขาเดินไปหาเธอนาเอ๋อทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ คำพูดของนาเอ๋อยืนยันทันทีว่าเขาเป็นคนที่นาเอ๋อกำลังมองหานักเรียนในชั้นเรียนทั้งหมดมีสีหน้าที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อมองมาที่เขา นอกจากถังเหรินมีเพียงเซี่ยเซี่ยเท่านั้นที่ได้พบกับนาเอ๋อมาก่อนเขาจ้องไปที่นาเอ๋อก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางการจ้องมองไปที่กูเย่ ด้วยการเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เขาถอยห่างออกไปหลายก้าวโดยไม่รู้ตัว ถังเหรินเดินออกจากห้องเรียนทันทีเมื่อนาเอ๋อเข้ามาใกล้ เธอจับมือเขาขณะที่เธอเรียกเขาอย่างอ่อนหวานว่าพี่ชายข้ามาเพราะคิดถึงเจ้ารู้ไหม นี่คือที่ที่พวกเจ้าทุกคนกำลังศึกษาอยู่ใช่หรือไม่ ที่นี่เป็นสถานที่ขนาดใหญ่มากข้าใช้เวลานานกว่าจะเจอชั้นเรียนของเจ้า เกิดความโกลาหลขึ้นในชั้นเรียนพี่ชายงั้นเหรอน้องสาวของถังโอเหรินใช่ไหม น้องสาวของประธานชั้นเรียน คนสวยยินดีที่ได้รู้จักข้าชื่อหยางเหนียนเชี่ยเป็นเพื่อนสนิทของประธานชั้นเรียน หยางเหนียนเชี่ยมีรูปร่างใหญ่ผลักคนอื่นออกไปในขณะที่เขารีบออกจากชั้นเรียนเขาแนะนำตัวกับนาเอ๋อด้วยการแสดงออกที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาถังโอเหรินกอกตาคิดในใจว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่หน้าตาสองข้างของเพื่อนคนนี้อยู่ไม่ไกลจากเขาเลย นาเอ๋อยิ้มยินดีที่ได้รู้จักข้าชื่อนาเอ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนาเอ๋อข้าหลัวกุยซิงหลัวกุยซิงปรากฏตัวขึ้นข้างๆถังโอเหรินด้วยประกายสีเงินเขาใช้การเคลื่อนที่เพื่อทำให้เธอประหลาดใจ ยินดีที่ได้รู้จักนาเอ๋อตอบด้วยรอยยิ้มเช่นเดียวกัน นักเรียนชายรีบออกไปทีละคนอย่างรวดเร็วเมื่ออายุยังน้อยเช่นนี้พวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ชายควรสงวนตัวอย่างไร นาเอ๋อสวยเกินไปจริงๆยิ่งกว่านั้นเธอช่างงดงามอ่อนโยนและอบอุ่นเธอไม่ได้มีความเย่อหยิ่งในอากาศรอบตัวเธอใครก็ตามที่ทักทายเธอจะได้รับรอยยิ้มหวานเป็นการตอบแทนทำให้ชายหนุ่มที่ร่าเริงและใจร้อนเหล่านี้จ้องมองด้วยความตกตะลึง พอแล้วพวกเจ้าทุกคนไปกันได้แล้วถังเหรียญยกมือขึ้นและผลักเพื่อนร่วมชั้นออกไปขณะที่เขาดึงนาเอ๋อและเดินออกไป หยางเหนียนเชี่ยพูดอย่างจริงจังในขณะที่เขาจ้องมองอย่างเสน่หาหลังจากที่พวกเขาจากไป ประธานชั้นเรียนเป็นพี่ชายของข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะทำงานอย่างหนักเพื่อให้เขาเป็นพี่เขยของข้า เจ้าบ้าไร้ยางอายพี่เขยอะไรเธอเป็นของข้าชั้นที่หนึ่งเกิดความโกลาหลขึ้นทันทีเซินยี่เฝ้าดูถังเหรินและนาเอ๋อจากไป ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจ พี่ชายงั้นเหรอนาเอ๋อเป็นน้องสาวของถังเหรินพวกเขาดูไม่เหมือนกันเลย ถังเหรินดึงนาเอ๋อไปด้วยขณะที่พวกเขาเดินออกจากอาคารเรียนเพื่อไปยังลานจิตวิญญาณน้ำแข็ง นาเอ๋อเจ้าได้รับการตอบรับที่ดีจริงๆถังเหรินอดไม่ได้ที่จะพูดในขณะที่เขามองไปที่นาเอ๋อยิ้มหวานให้เขา ไม่เพียงแต่เพื่อนร่วมชั้นของเขามีพฤติกรรมแบบนั้นแม้แต่นักเรียนจากชั้นต่างๆที่พวกเขาพบระหว่างทางก็ส่งสายตาให้นาเอ๋อโดยที่ถังเหรินมีมือของนาเอ๋อจับอยู่อีกด้านหนึ่งก็ได้รับการจ้องมองด้วยความอิจฉาอย่างมาก นาเอ๋อหัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่าพี่ชายเจ้าไม่ชอบเมื่อข้าทำเช่นนั้นเหรอถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะไม่มาหาเจ้าที่นี่อีกในอนาคตเรามาหาสถานที่นัดพบกันเถอะข้ามักจะยุ่งอยู่กับการฝึกฝนในวันธรรมดาดังนั้นข้าจึงสามารถออกมาได้สัปดาห์ละครั้งเท่านั้น จะเป็นไรไหม ถ้าเราจะพบกันทุกบ่ายวันพุธหลังจากนี้ พาข้าไปหาของอร่อยๆหน่อย ตกลง ถังเหรินบีบจมูกของนาเอ๋ออย่างเสน่หา วันนี้อยากกินอะไร พี่ชายเจ้าสามารถเลือกได้ด้วยตัวเอง ข้าจะกินจนกว่าเจ้าจะพัง นาเอ๋อประกาศอย่างตื่นเต้น ไปกันเถอะ หัวใจของถังโอเหรนรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อยู่กับนาเอ๋อ เขาจำได้เสมอว่าทั้งครอบครัวของเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อตอนที่เขายังเด็ก การปรากฏตัวของนาเอ๋อละลายความเย็นชาและความเหงาในส่วนลึกของหัวใจ เธอเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาผ่อนคลายได้ดีที่สุด เขาไม่ได้ฝึกฝนในบ่ายวันนั้น เมื่อเขากลับมาในตอนเย็น เขาไปที่สถานที่ฝึกพิเศษเพื่อฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาโดยตรง ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น ถังโอเหรียญรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติกับบรรยากาศในห้องเรียน ทันทีที่เขาก้าวเข้ามา ว้าว อย่างน้อยสองในสามของนักเรียนชายในชั้นเรียนยืนขึ้น และโค้งคำนับตามที่พวกเขาปรารถนาให้เขา ทักทายพี่ใหญ่ มุมริมฝีปากของถังโอลินกระตุกอย่างควบคุมไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ